ใครมาขี้แล้วเนี่ยวัวเสียงวัวไอ้สัส
นี่เฮ้ยแชมป์หีบแชมป์หีบ
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงปืน
เต้ยมีคนยิง
ล่าล่าไป
ทางนี้
เฮ้ยแชมป์หลังบ้านบ้านนะห้องน้ำมีหีบแล้วเว้ย
เออ ทางเดิมเลยเต้ยไอ้เหี้ยมันมาตามหลังเราแสดงว่ามันไม่ได้ตาย
ไปดิ ลองอยากไม่เจอไอ้เหี้ยเฮ้ยยิงแล้วน่ะใช่ปะ
ไอ้เหี้ยไม่ได้เก็บของไว้ในนั้นด้วยเก็บแค่ของกินไอ้สัตว์กับกระสุน
น่าดีเหี้ย
มันอยู่ในนี้แหละไอ้เหี้ยที่เราฟาร์มจากมา มาดีแล้วไอ้สัตว์เด้
กูเหนื่อย แชมป์ดักแถวนี้วะล่ะสู้ไหมสู้ไหม
แล้วจะมองมายังไงไอ้เหี้ย กูกลัวมาจะเอ๋ข้างหลังอะ
เห็นเป็นเขาอยู่แถวนี้อ่ะ
แต่ซอมบี้ไม่ได้เหมือนไม่ได้วิ่งไปเลยไม่ได้แตกตื่นเหี้ยอะไรเลยตอนนี้
อืม
ยิงเรียกปะล่ะ
เฮ้ยยา
กลัวมันจะหนีอะดิ
น่าดิ
กูต้องมาระวังซอมบี้พวกเหี้ยนี่อีก
มีมีดที่จะสเตลได้วะเฮ้ยแชมป์กูขอไอ้นี่แป๊บนึงนะปรับแต่งก่อน กูจะได้เปลี่ยนอาวุธง่ายๆไอ้เหี้ย
เออ เอาให้มีช่องพอแล้วมึงไอ้สัตว์ ของเหี้ยอะไรเก็บไว้ในกระเป๋าก่อนดีกว่า ไอ้สัตว์ จะไม่พออีก ไม่ได้ยินแล้วไอ้เวรเอ้ย
มากูอีก เอาแชมป์นี่กองไม้ใช้ได้ปะ
เอา ไม่ได้มันจะเป็นไม้แบบไม้ไอ้นั่นอะ ไม้กระดานอะ
อ๋อ
เราเคยเจออยู่นะไอ้เหี้ยพวกไม้กระดานอะ อะไรของมึงเนี่ย แต่ไอ้นั่นน่ะดิ เฮ้ยเต้ย
เฮ้ยยิงแล้ว
สัตว์เอ้ยกูกลัวมันยิงทางเราอะ ทางซ้ายแต่
นั่นดิเหี้ย
ทางไหนวะไอ้เหี้ยทางกองไม้อะก้มหน่อยวะ
อืม
คนไทยหรือเปล่ากูสา กู กูจะซัดมึงก่อนจากคนไทย
อืม
แต่มองขวามองซ้ายด้วยนะไอ้เหี้ย
ใช่ไม่ใช่กู เออ
เฮ้ยตรงนี้แหละแค่หลังหลังนี่เลย
เฮ้ยใกล้แล้ว ไป
แต่ไม่ทางนี้เหรอไอ้เหี้ยหลังไอ้นี่อีกอันหนึ่งนี่หว่า แต่ตามมาติดๆอยู่ใช่ไหม
เออติดอยู่ติดอยู่เพื่อน อะไรหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเหี้ยแชมป์ออกตีกันนะออกตีกันนะอะไรหรือเปล่า
ตรงนี้เหรอ
ไม่ไม่ได้คุยกันไม่ได้ยินนี่เหี้ย
ตรงหลังไอ้นี่อีกทีนึงไอ้สัส
แชมป์โอ้ยนู่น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 
เฮ้ยซอมบี้น่ะ ซอมบี้เริ่มไปแล้วล่ะ
อ๋อ โอเค แชมป์อยู่ไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ออกมาจนถึงถนนแล้วเนี่ย แต่ซอมบี้มันอยู่ตรงนี้เยอะอยู่นะ
เออว่ะ
มันวิ่งตามเนี่ยไม่รู้ว่าหลังนี้หรือเปล่าเนี่ยทางนี้แต่
นั่นดิเหี้ย
มันอาจอยู่ในบ้านนี้เต้ยอยู่ในบ้าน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 
เฮ้ยนี่ไง
สัตว์เอ้ยซอมบี้มาเหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยซอมบี้มาหาเราไอ้สัส
มันอยู่ในบ้านเต้ยรอตรงนี้เลย
อืม
มันต้องดูทางนู้นว่ะไอ้ มีคนมาหาไอ้กูอีกไอ้เต้ยดูไว้ดูไว้ดูตรงนู้นไว้ในบ้านดูไว้
มันมีมาอีกไอ้เหี้ย
เว้ยสัตว์มาหลายตัวอีกไอ้เวนเอ้ย กูเลือดไหลเลยไอ้สัตว์ไอ้เต้ยดูไว้
กูก็ไหลไอ้เหี้ย
มันออกมาแล้วนั่นมันออกมาแล้ว เฮียมันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้ว
ชิบหายแล้วเอ้ยไหน
มันเข้าไปแล้วมันเข้าแต่กูของเต็มอยู่เหมือนกันนะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยมึงทำกูรั่วมาแล้วไอ้สัส
ไอ้ซอมบี้มันเห็นได้ไงว่ากูอยู่ตรงเนี้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เออไอ้เหี้ยแล้วมันไม่ไปเอาไอ้เหี้ยนั่นวะ
เจอเงียบไปแล้วเว้ยซอมบี้อยู่ตรงเนี้ย
เออ ไอ้เหี้ยมันไปแล้วมั่งวะเนี่ย
เฮ้ยมันเปิดประตู นี่มันมาแล้วเต้ยออกมาแล้วออกมาแล้วยิงแม่งเลยยิงดิยิงดิ
อย่ายิงอย่ายิง
อย่ายิงอย่ายิงเรียบร้อย
เอาคนฝรั่งไอ้เหี้ย
อย่ายิงมันบอกอย่ายิงเฮียเรียบร้อยเลย
ไอ้เหี้ย
อย่ายิง
ขอโทษพี่ดูไอ้เหี้ยนั่น
มีเฮียอะไรอะโอ้โหอย่ายิงอย่ายิงเรียบร้อย
โอ้ย
โอ้ยอย่ายิงให้เดี๋ยวเฮ้ยเลื่อยกูเอาเลย
เฮ้ยขอโทษไอ้แชมป์ทักไป อุ้ยอุ้ยก็เพียบเลยแชมป์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอ sorry ไอ้เต้มึงบอกดิผมจะยิงซอมบี้
เฮ้ยมันลุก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 แชมป์มันลุก
โอ้ยอย่ายิงครับคนไทย
เฮ้ยแชมป์ออกตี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 
ขอโทษขอโทษขอโทษ เออเอาเต้มึงออกดิออกดิบอกขอโทษครับ
ไทยคนไทยเล่นด้วยกัน
เฮ้ยคนไหนเนี่ย
ขอโทษครับ ขอโทษทีครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
จะยิงซอมบี้ให้
ขอโทษครับพี่
เออซัดซะผมหมด
ขอโทษครับขอโทษครับ
ไอ้เนี่ยยิงก่อนเลยมึงอะ
มึงบอกให้กูยิงอ่ะ
ให้ยิงซอมบี้ ร่วงจริงเลยมึงอะ
ไปแล้ว ขอโทษพี่เขายังอ่ะ
ขอโทษแล้ว ขอโทษขอโทษเขาแล้ว
เมื่อกี้ผมเจอคนหนึ่งหรอกพี่เอ๊ะ เดี๋ยวไปเล่าพี่เขาฟังนะ พี่ไหวไหมครับพี่
เมื่อกี้ก็มีคนบอกคนไทยฮะแล้วก็ยิงเลยผมเลยตายสองคนเลยครับ
รอเอ่อเลือดเลือดหมดหลอดแล้วครับเดี๋ยวพยายามหาปั๊มยาอยู่
พี่เลือดผมได้ไหมนี่ผมมีเลือดถุงเลือด
มันต้องหาของกินนะครับเนี่ย
พี่ผมมีโค้กกับอาหารกระป๋อง
อ๋อขอบคุณมากครับอ๋อ กรุ๊ปมันเป็นกรุ๊ปผมเป็นกรุ๊ปโอบวกครับ
ไอ้เต้ยโอบวกอะ
อ๋อผม อ่าผมก็โอบวกพี่ ผมโอบวกพี่
เอาเลยเอาเลย
อ๋อโอเคครับขอบขอบคุณมากครับได้ครับเดี๋ยวผมเก็บมาเจาะอันนี้จะไปไหนกันต่อครับ
ถุงเลือดนะ ว่า ตามไปเรื่อยๆพี่
พาไปเรื่อยครับทางมันใหญ่ แต่ให้เรือไปยังอ่ะ
ไปแล้วดีขึ้นไหมพี่
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมแล้วเจอกันครับผม
ขอบคุณครับ
ได้ครับ
ขอโทษขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับ
ผมไปก่อนครับพี่ครับ
ครับผมครับ
ไอ้เหี้ยไม่ไม่ตายเลยสัสไอ้เหี้ยอยากลุกขึ้นมาต่อไอ้
นี่นี่เหี้ย คุณสู้ชีวิต
ไอ้เหี้ย ไอ้สัสเนี่ยไม่ตายเลย ไปขอโทษครับ
นี่
โหอ๋อผมยิงพลาดพลาดเคียกระหน่ำอย่างนั้นไอ้เหี้ย ไม่โดนซอมบี้เลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยยิงคนกับซอมบี้ไอ้สัส ไอ้เหี้ยเขาบอกว่าโอ้โหไม่อะไรไม่ยั้ง
นี่ดิเหี้ย ไม่อยากเลย
ไอ้เหี้ยไม่ยั้งเลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
กูขำมึงอะไอ้เหี้ยไปเรื่อยที่ตามมันใหญ่ไอ้เหี้ย
ไอ้ทางมันใหญ่ จะบอกให้จะบอกจะไปไหนวะก็ไม่รู้ทางเหี้ยทางมันใหญ่
เออ กูตามล่าไอ้เหี้ยนั่นอะแม่ง
เออเฮียน่าจะน่าจะบอกเขาว่าไอ้พี่ชัดเไอ้คนชื่อออย
เออ
ฝากยิงแม่งด้วยนะ
กลับไปบอกว่า
มันอยู่ในเซิร์ฟปะแม่งไม่อยู่อ๋อยังอยู่นี่
เหรอ
ใช่ไปดูดิไปดูเขาอยู่ปะ
เออออยทีเอสเนี่ยเขา
อ๋อ เออ อาร์ ที เอช อะฝากฝากข้าวด้วยบอกฝากข้าวเลยฮะ
มึงมึงบอกนะมึงบอกนะไอ้เหี้ย
บอกอะนี่ไอ้คนที่
เอากูติดอะไรเนี่ยครับ
อาร์ ที เอช อะ ยังอยู่วะไปไหนแล้ววะ กูโดไอ้นั่นมาได้อันเดียวเอง
เรื่อยนะยิ้มคืนไปเถอะเหี้ยสายเขาไอ้สัส
เรื่อย โอ้ยของกูไอ้สัตว์ ไอ้เต้ออกตีนั่นน่ะยืนอยู่นั่นน่ะไอ้เหี้ย
โอเค ฮะ
ออกไปดิ
มึงออกไปดีเหี้ยนะขาอย่าทำร้ายเขาไอ้เหี้ย
ไม่ค่อยมีของที่ต้องการเลยแถวเนี้ย
ผมเล่นคนเดียวไม่รู้จะไปไหนดี
อ๋อเหรอครับผม
พอดีเพิ่งมาเล่นด้วยครับ
ใช่ผมก็เพิ่งมาครับผม
ได้ โอ้อันนี้จะไปเมืองไหนกันนะ หรือว่าไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆครับเหนื่อยก็พักครับแถวเนี้ย
ๆโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขอตามไปด้วยนะครับ
อ๋อได้เลยครับ
เพราะว่าผมยังไม่รู้จักแมปเลยว่าอยู่เมืองอะไรยังไง
ตอนนี้ผม มาตามหาคนนะครับผม
อ๋อมายิงคนกันเหรอครับ
ก็ไม่ก็ใช่ครับผมมันมันเป็นความแค้นส่วนตัวฮะ
อ๋อ
ก็เมื่อกี้เขาบอกว่าคนไทยคนไทยก็ยิงผมเลยสองคนอ่ะผมเลยตามหาอยู่ตอนเนี้ยครับ
ผมเพิ่งมาเล่น
เนี่ย
อ่า
กำลังจะออกจากตี้ไปคุยกับเขาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวผมผมขอติดไปด้วยแล้วกัน เอ้ยอันนี้ขาดขาดกระสุนอะไรกันบ้างไหมครับผมมีกระสุนเพียบเลย
ได้เลยฮะ อ๋อ
ขาดขาดกระสุนอะไรกันบ้างไหมครับ
ไม่ค่อยมีปืนนะผม
มีจุดสามห้าเจ็ด
มีปืนเดียวฮะ
อ๋อ โอเคผมผมมีครบแทบจะทุกชนิดเลย แต่ว่าผมมีแค่ Desert Eagle กระบอกหนึ่งไม่มีแม็ก
ของแม็กผมก็ไม่มีครับ
ได้ได้เดี๋ยวนั้นจะ
งั้นไป
ไปกันต่อเลย
ได้งั้นไปเมืองข้างหน้าต่อเลยครับผม
โอเคครับ